สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะ เห็นพวกเราเข็นกระเป๋าเดินทางมากมาย เรากำลังจะเดินทางไปไหนนะ รอติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ airport นะคะ ความฝันของ KhunTao เป็นจริงแล้วนะคะ หลังจากที่รอมา ห้า ปี วันนี้เราจะได้กลับไปประเทศไทยแล้วค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ว่าทำไม KhunTao ถึงไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ มาหลายวัน คือพยายามที่จะทำแล้วแต่ว่ามันยุ่งจริงๆ ต้องจัดเตรียมข้าวของนู่นนี่นั่นมากมายนะคะนะคะ
วันนี้
เราก็จะเดินทางไปด้วยรถแท็กซี่ก็คือจองคันใหญ่มา จริงๆแล้วอ่ะคุณขมานเขาอยากจะไปส่งแต่ว่าเราเกรงใจอ่ะมันเวลาเที่ยงคืนด้วยแล้วคุณขมานก็พยายามโทรติดต่อเรามาแบบเอออยากจะไปส่งเนาะแต่เกรงใจจริงๆวันนี้ก็ไปเองจ้า ก็เดี๋ยวรอขากลับแล้วกันเนาะ หน้ามืดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแท็กซี่กันแล้ว พอเราก็ทำหน้าที่ เอ่อ ขนกระเป๋าขึ้นรถนะคะ กับคนขับแท็กซี่ค่ะ อ่ะ หาแสงหน่อย หาแสงแต่ไม่หิวแสงนะคะ <laughs> คือว่ามีกระเป๋าทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ ทีแรกก็คิดว่า เอ๊ะ จะยัดเข้าไหมเนี่ย สรุป ยัดเข้าค่ะ ด้านหลังพอดีเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วค่ะ จะไป airport ดูไบนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ airport ดูไบ ตอนนี้ก็จัดระเบียบกระเป๋านะคะ รถเข็นคันเดียวไม่พอต้องสองคัน ใดๆลืมต้องขอบคุณพี่หญิงนะอาจารย์มาณที่นี้นะคะ ที่ให้ยืมกระเป๋าเป็นเซตเลยมีสามอันมีสามขนาด ขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ สีฟ้าขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะคะ ในความช่วยเหลือแบบ offer เราสุดฤทธิ์สุดเดชน่ารักมาก บอกให้พี่ชายดูแลน้องด้วยเพราะเดี๋ยวแม่กับพ่อจะเข็นรถนะจ๊ะ และนี่ก็คือบรรยากาศ airport เวลาเที่ยงคืนนะคะ ก่อนจะเข้าไปเช็คอินนะคะ เราก็เอากระเป๋ามา wrap ค่ะ ก็คือที่นี่คิดใบละ อันนี้ใบใหญ่ก็คือใบละ สามสิบ ดอร์ฮัมหรือว่า สามร้อย ดอร์ฮัมนะคะ คืออาจจะไม่ได้ไม่ได้ wrap ทั้งหมดนะเนาะ ประหยัดนิดนึงก็เอาเฉพาะที่แบบกระเป๋าที่ อาจจะระเบิดได้ <laughs> สนมากเลยอะ เฮ้ย อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ คิดว่าที่ไทยก็น่าจะใบละ สามร้อยเหมือนกันไหมคะ ไม่รู้ขึ้นราคาหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วที่ไทยเท่าไหร่ แต่ว่าของที่นี่เมื่อห้าปีที่แล้วก็ สามสิบ เดอร์ฮัมเหมือนกันนะคะ สภาพตอนนี้ก็คือต้องมานั่งรอนะคะ ก่อนหน้านี้คือเราพยายามจะไปเช็คอินล่วงหน้าแล้ว คือเรามาถึงเที่ยงคืนใช่ไหมคะ หลังจากที่แรปกระเป๋าเสร็จแล้วก็ประมาณตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เออจะตีหนึ่งแล้ว ก็กะว่าจะไปเช็คอินเลย แต่ว่า flight ของเราอ่ะมันตอนตีห้าไง แล้วมีคน เอ่อ ที่เขาจะเดินทางก่อนเราอ่ะเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะสายการบินใดๆก็ตาม แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า <coughs> ให้ให้เข้ามาตอนตีสอง สรุปเราก็เลยต้องออกมารอข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอแถวนี้แหละ เพราะว่าคนมันเยอะมาก ที่นั่งก็เต็มนะคะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าแบบว่าแบบ <coughs> เที่ยงคืนคนก็ยังแบบเดินทาง หมายถึงว่าจะเดินทางออกนอกประเทศเรื่อยๆนะคะ ก็เอ่อต้องยอมรับว่าช่วงสองเดือนนี้มีคนเดินทางออกนอกประเทศเยอะมาก เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหลักสูตรใดก็ตามอังกฤษอินเดียเอ่ออเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปิดเทอมช่วงนี้แหละ ก็เขาก็จะเดินทางกลับประเทศกัน เช่นเดียวกันกับบ้านเรา แต่บ้านเราจะกลับช้าหน่อยนะคะ ก็เป็นช่วงเดือนนี้แหละ สิงหาคมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่รอคอย จริงๆมีอะไรมากมายที่อยากจะบอกเล่าให้ฟัง แต่ ณช่วงเวลานี้ก็ลืมๆไปแล้ว อ่า จะบอกว่าไงดีอะ ยอมรับว่ามันการเดินทางกลับครั้งนี้เราก็เตรียมการมาหลายเดือนแล้วค่ะ ประมาณเราจองตั๋วเราจองตั๋วน่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากพูดอะไรออกไปอย่างที่ KhunTao เคยบอกไว้ในคลิปนึงนะว่าด้วยความที่เราไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว แล้วที่ผ่านมาเราก็มีการวางแผนเยอะมากบ่อยมาก แต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ครั้งนี้เราก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมาก คือรอให้ไปถึงประเทศไทยแล้วก็จะ อ่าเซอร์ไพรส์เพื่อนๆเลยว่าโอเคฉันมาถึงประเทศไทยแล้วอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ก็แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปก็เพราะเนี่ยแหละเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วแหละว่าเราก็ได้เตรียมการอะไรมากมายจัดกระเป๋า เอ่อซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วุ่นวายกับชีวิตเรื่องอื่นๆด้วยอย่างพ่อละมุดเองก็ยุ่งมากเพราะว่าต้องเคลียร์งานทำงานให้เสร็จก่อนที่จะลายาวนะคะ ก็ด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้ที่ผ่านมาไม่มีคลิป แล้วก็บวกกับภารกิจอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำให้สำเร็จนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากยอมรับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝันถึงที่บ้านฝันถึงครอบครัวตลอดคือมันตื่นเต้นอะอยากจะกลับคืออาจจะไม่ได้โฟกัสที่เพจทั้งที่จริงๆเราก็อยากทำ <laughs> ยอมรับว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็ถ่ายคลิปนะแต่ว่าก็ถ่ายได้ไม่สุดทั้งวันเพราะว่ามันงานเยอะมากก็สรุปก็เลยแบบไม่ได้ตัดต่อคลิปแล้วก็ไม่ได้ลงเลยนะคะเอาล่ะพูดเยอะเกินไปแล้วยังไงรอชมตอนที่เราไปถึงประเทศไทยแล้วแล้วแล้วกันนะคะเอาล่ะนี่ก็คือสภาพเด็กๆนะคะไม่มีที่นั่งนั่งพื้นเหมือนแบบเหมือนรอรถอยู่บขสอะอยู่หมอชิดอะไรเงี้ยโอเคอันนี้พ่อซื้อขนมให้นะคะ
หลังจากที่เราผ่านด่านการเช็คอิน การตรวจกระเป๋าแล้วก็การตรวจพาสปอร์ตนะคะ เราก็ต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะไปอีกอาคารหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นอาคารสำหรับรอขึ้นเครื่องนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กับการได้นั่งรถไฟฟ้านะคะ เนื่องจากว่าพวกเราอ่ะไม่ค่อยได้นั่งรถไฟฟ้าเท่าไหร่ รถไฟฟ้าที่นี่ก็จะมีเฉพาะดูไบ แล้วก็ภายใน airport แบบนี้แหละค่ะ มินนากับมารยามนี่ก็จะแบบดูตื่นเต้นมากเลยนะคะ และภายในอาคารนี้เองนะคะ ที่จะมีสินค้า Duty Free แบรนด์เนมต่างๆค่ะ แต่ถามว่าเราซื้ออะไรไหมก็ไม่จ้า
ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านทุกด่านเรียบร้อยแล้ว KhunTao ก็รู้สึกโล่งแล้วก็สบายใจมาก ยอมรับว่าสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางบ่อยอาจจะรู้สึกว่าทำไม KhunTao ดูเวอร์วัง คือสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางนานๆทีจะได้กลับบ้านน่าจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับ KhunTao ก็คือตื่นเต้นกลัวกังวล คือ KhunTao เป็นมาตลอด เอ่อเดือนนี่แหละ <laughs> ทั้งเดือนเลย แต่ว่าเริ่มสบายใจขึ้นช่วงสองวันหลัง พอมันเริ่มใกล้เราเริ่มจัดของแพ็คของอะไรเงี้ยมันก็ค่อยรู้สึกดีขึ้น แล้ววันนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนกัน คือกลัวว่าแบบ เอ๊ะ มันจะผ่านไหม คือกังวลไปเรื่อย ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ กลัว <laughs> กลัวว่าจะผ่านด่านตอนเช็คอินไหม กระเป๋ามันจะหนักเกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ๊ะ immigration จะโอเคไหม เอาคิดไปนู่น คือตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่ก็มันก็จะมีความกังวลมากมาย แต่ตอนนี้ผ่านมาทุกด่านแล้ว ประมาณนั้นก็ผ่านเรียบร้อย ตอนนี้ก็มาเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็คือจะรอขึ้นเครื่อง อินชาอัลลอฮ์ ตอนตีสี่ จริงๆ เครื่อง เครื่อง เครื่องก็คือเวลาออกเดินทางคือตีห้าครึ่ง แต่ว่าสามารถขึ้นเครื่องได้ตอนตีสี่ครึ่งนะคะ เอ่อ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งที่พักแล้ว สงสารลูกสาวมาก คือลูกสาวง่วงนอนมากนะคะ มารยำเนี่ย แต่ว่ามินนะกับตาต้าเนี่ยเขาเราให้เขานอนช่วงประมาณสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะ ก็ยังแบบได้นอน แต่ว่ามารยำเนี่ยไม่ยอมนอนเลยนะคะ
พวกเราก็นั่งรอขึ้นเครื่องประมาณ สอง ชั่วโมงได้นะคะ หลังจากที่ทำการละหมาดช่วงเช้าเสร็จแล้วเนี่ย ตีสี่ห้าสิบก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ สาวน้อยมารยำนะคะ ก็ค่อนข้างจะงอแงค่ะ เพราะว่าเธอไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะ ก็สงสารนางมากเลย คือนางร้องแต่จะกลับบ้านกลับบ้าน ส่วนแม่ก็ตื่นเต้นอยากจะขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องจ้า แต่พอได้ขึ้นเครื่องนะคะ เด็กๆทุกคนก็มีอาการตื่นเต้นค่ะ ก็ทำให้มารยมหายงอแงไปด้วยนะคะ
เย้ ดีใจจังเลยตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ก็กำลังรอเครื่องออก แต่ว่าเราก็จะไปที่ไปแวะที่โดฮาก่อน โดฮา แล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ไปต่อโดฮาไปกรุงเทพนะคะ ก็นะอ่ะรอ รอติดตามตอนต่อไปไม่รู้จะพูดอะไร ตอนนี้เครื่องกำลังจะออกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เราชอบ moment ตอนที่เครื่องออกตัวแล้วแบบ speed แบบเร็วมากอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันมันมาก
หลังจากที่เครื่องบินออกตัวแล้วนะคะ สักพักเนี่ยก็มีการเสิร์ฟอาหารค่ะ เป็นอาหารมื้อแรกนะคะ ก็จะมีโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ แล้วก็อะไรสักอย่างมันคล้ายๆธัญพืชเนาะ แล้วก็มีผลไม้อะแบบแตงไทยอะไรแบบนั้นค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างก็มีครัวซองน้ำส้มนะคะ แต่มารยามเนี่ยก็ไม่ได้ทานหรอกค่ะ เพราะว่าเธอก็ง่วงนอนนะคะ สลบสลายไปเลยจ้า จากนั้นนะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราก็เดินทางมาถึงประเทศกาตาร์เมืองโดฮาค่ะ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องต่อจากกาตาร์ไปที่กรุงเทพค่ะ วันนี้เราเดินทางด้วยสายการบินกาตาร์นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาแวะจอดที่กาตาร์ก่อนค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสนามบินของกาตาร์โดฮานะคะ ก็ดูหรูหราแล้วก็ดูเจริญมากเลยค่ะ แต่ว่า KhunTao ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรมากมายนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยมารยมก็เริ่มกลับมางอแงอีกครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าถูกปลุกให้ตื่นเนาะ นางง่วงมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรีบด้วยค่ะ มันไม่ใช่ว่าเราจะขึ้นไปต่อเครื่องใหม่ได้เลย มันจะต้องผ่านการตรวจพาสปอร์ต ตรวจตั๋วนะคะ และเช่นเคยในกาตาร์เนี่ยพอผ่านด่านต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนั่งรถไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะไปอีกอาคารเพื่อขึ้นเครื่องค่ะ สนามบินที่กาตาร์ก็ดูหรูหราไม่ต่างจากที่ดูไบเลยนะคะ แต่สำหรับ KhunTao รู้สึกว่าของกาตาร์เนี่ยจะดูใหม่กว่าค่ะ และพอได้ขึ้นเครื่องนะคะ มารยามก็กลับมาร่าเริงอีกครั้ง เนื่องจากว่ามีการ์ตูนให้ดูค่ะ แล้วหน้าจอเขาเนี่ยดีมากเลยนะคะ มันเป็นเครื่องบินลำใหญ่ ซึ่งจะต่างจากเครื่องบินที่เราเดินทางจากดูไบมาที่โดฮาค่ะ เครื่องบินเนี่ยได้ออกเดินทางช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ จากนั้นพอประมาณ เก้าโมงห้าสิบ เนี่ยเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ ให้พวกเราได้นอนนิดนึงนะคะ อาหารวันนี้ก็มีให้เลือกจะมีพาสต้า แล้วก็มีข้าวกับมีทบอล แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็น เอ่อ เป็นไส้กรอก แล้วก็ไข่คนค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ
How are you? <laughs> ดัมโบ ตอนนี้นะคะเราก็ลูกชายบอกว่าถึงเราอยู่อะไรนะ เราอยู่ตรงประเทศพม่าแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าฮีดูอะไรวะ <coughs> แผนที่โลกนะ <coughs> เสียงแหบแห้งขออภัยนอนนาน
I'm the annoying, uh, uh, the annoying neighbor in your seat.
ใช่ เยอะๆก็อีกไม่นานก็จะถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่าเนี่ย ไมค์ก็ค่อนข้างจะเอ่อเสื่อมสภาพนิดนึงนะ ก็เนี่ยแหละค่ะตื่นเต้นมากมายเลย เราหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะต้องไปผ่านด่านข้างล่างอีก เอ่อตอนที่ต้องแบบอะไรนะ ไอ้ตรวจกระเป๋า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนู่นนี่นั่นเนาะแต่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่ว่ามันเป็นความกังวลส่วนตัว <laughs> แบบออกจิตๆนิดนึงอะคือวันนี้นะคะเราก็เดินทางด้วยสายการบินกาตาร์นะคะ เอ่อแล้วก็มันใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ สิบ ชั่วโมงได้ค่ะ เพราะว่า พอเราออกจากดูไบเราก็ลงที่ดูฮาที่กาตาร์นะคะ แล้วก็รอเครื่องรอที่จะต่อเครื่องมาที่กรุงเทพอีก สอง ชั่วโมง จากนั้นเนี่ยจากโดฮาไปกรุงเทพก็อีก เจ็ด ชั่วโมงนะคะ รวมๆทั้งหมดก็คือการเดินทางจากดูไบไปกรุงเทพก็คือ สิบ ชั่วโมงได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเดินทางแบบ ตรงก็จะใช้เวลา หก ชั่วโมงนะคะ อย่างเช่นแบบจากดูไบ ไปไปไทยเลย หรือว่าจากอาบูดาบีไปไทยเลยนะคะ แต่ว่าเราเลือกสายการบินกาตาร์เพราะว่ามันราคาย่อมเยากว่านะคะ <laughs> เพราะว่าสายตรงมันก็จะแพงกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบเนาะประหยัดลงมานิดนึงนะคะเอาล่ะเดี๋ยวรอเจอกันที่ประเทศไทยเลยแล้วกัน อินชาอัลลอฮ์
Do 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 do.
ตอนนี้เราก็ถึงสุวรรณภูมิประเทศไทยแล้วนะคะ โอ้ยดีใจตื่นเต้น แต่ขอไปจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนไปรับกระเป๋าแล้วก็ออกจาก airport จริงๆ KhunTao ก็จะ happy ได้ค่ะ <laughs> พอละมุดก็แบบกวนนะคะ กวน เริงร่าเริงร่า ช้างน้อย ระบำช้างยันเหรอ make a ช้าง dance สิ baby ช้าง dance
How? How I will make the Shang dance if I have all these bags and having nothing?
ประเทศไทยแล้วค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ยิ้มได้แล้วค่ะ Welcome to Thailand Welcome ตัวเอง
Yes.
ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกันแล้วนะคะ เราก็ใช้บริการรถตู้ค่ะ วี ไอ พี นะคะ มาแบบกลับเอ้ยไม่ใช่เดินทางแบบไฮโซ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมค่ะ